สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ครับ
วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกสิบหก เนาะ
ครับผม
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็สิพาไปตามแนวทางเลขของปู่เจลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบ ค่ะ
ครับผม
งวดวันที่ ยี่สิบ เนาะ
แมน
อุ้ยกาคือห้องคักแต่เหรอ
ธรรมชาติครับผม ธรรมชาติของเขาครับ
อัน คันเว้าเรื่องอีกานี่ อันผู้เฒ่าเพิ่นว่า ห้องดีให้มึงอยู่ห้องบ่ดีให้มึงไปเห็นนะ
ครับ
<laughs> เอาค่ะท่านผู้ชม
เอา
เลขลาวพัฒนาปู่เจนี่ปู่เจเพิ่นให้น้ำเชี่ยมา เป็นปีแล้วเด้
ครับ
ค่ะแล้วปู่ก็กลับขึ้นมาปล่อยแนวทางให้น้ำเชี่ยอีกค่ะเลขเพิ่นหน่อยคู่เนาะ
แมนครับผม
ค่ะน้ำเชี่ยขอเลขไทยไปแล้ว เลขเพิ่นหน่อยคู่เลขลาวเดินดีพร้อม
ครับ
อันแต่ก่อน น้ำเชี่ยเคยบอกกับปูปูว่าเลขลาวมันเฮ็ดง่ายไหมเถาะ
อืม ครับผม
กะกะเจ้าลงของปูช่วงนี้ปูกับเขาดีก็หลุดเด้
แมนแมนเขาดีได้อครับผมเลขเพิ่นบ่หลายหางพร้อมครับ
ค่ะ อันบ่แม่นว่าสิบ่หลุดเนาะ
ครับก็มีรุดแน่ครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
หมวดว่หันเพิ่นก็ ถือว่าเข่าอยู่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเป็นเลข โล่งลางครับผม ครับเป็นในน่าเสียดายแต่ว่าก็ หาซี่ตรงๆเลยครับ
โอ้เพิ่นมักบนเนาะเถาะ
แมนแต่ว่าก็กันล่างไว้น้ำก็ดีเด้อครับพี่น้องกันล่างไว้น้ำก็ดี
ค่ะ
ครับเพราะว่าเลขเพิ่นก็มีบ่หลายหางครับผม ครับพิจารณาเบิ่ง
งวดนี้เพิ่นงวดว่าหันเพิ่นจัดคักตัวนี้พ่อเฒ่าเพิ่นบ่เคยให้หลายจังซี่เด้
แมนเพิ่นมีเบิ่นพร้อม
อ๋อ
สามสามห้าห้าสี่สี่ครับเพิ่นเบิ่นไปนำ
อืมค่ะ
กันเบิ่นนำ
มันเบิ่นดูเนาะ
แมนเลขเล่าสิ เบิ่นดูแล้วก็ออกซ้ำๆอยู่หันแล้วครับพี่น้องเนาะ
เงึดแตหาซี่นี่ล่ะค่ะ
หาซี่หลายรอบแล้วครับผม
สี่สองอีกเนาะเฒ่า
ครับ
อันนี้พูดถึงว่าไปทะเบียนรถเฮา มื้อนี้จะเอามาลงให้พี่น้องบ่ ลงให้พี่น้องอีกเด้อ
ครับผม
ค่ะ
เอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเนาะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกับ กับคุณปูเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางครับผม
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้พ่อใดในน้ำเสียเห็นมัน
อ๋อ
มันจะเป็นแวงๆดังๆเอา
เด้ออันนี้เป็นจังไดเนี่ย โอ้พอดีอยู่นี่พอดี
พ่อใดอยู่ ครับ นี่ครับพี่น้องมี ของเก่าให้เบิ่งน้ำครับพี่น้องเนาะ กันล่างน้ำก็ดีได้อครับผมถึงว่าปูจะเป็นเหล็กบน ครับ งวดนี้วิ่งบนเก้าครับวิ่งบนเก้า สองตัวบน ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด และก็หกเก้าครับผม ครับทุกตัวปูกลับให้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ เน้นตรงๆไปเลยครับผม
เอาเท่าอยู่นี่ชนไปทะเบียนรถเจ้าตัวใด
ก็มีเก้าห้าครับพี่น้อง
น่ะ
เก้าห้าตัวเดียว
เดี๋ยวก็มาเก้าหาดิบัน
ครับ
<laughs> เดี๋ยวก็สิมาเก้าหาดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สี่สองก็มีแล้วเนาะเฒ่า
สี่สองมีแล้ว สี่ห้านี่สามสี่รอบแล้วครับผม
ค่ะ
เก้าห้าสองห้าครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เก้าสี่ตัวหนึ่ง เอาพิจารณาเบิ้ง
ค่ะเก้าสี่ก็เคยออกแล้วเนอนเป็นสามตัว
ครับ
เก้าสี่สองเนาะเถอะ
แมน
อืม นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ปูเจครับผม
กันลางน้ำเนเด้อค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าอันฉบับจริงปู่เขียนมากับเป็นว่าบนเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพี่น้องกันลางน้ำค่ะท่านผู้ชม
กันลางน้ำ
ค่ะ
หมดนี้เน้นเก้าครับ
ค่ะ ป้าดปูมาเก่าด้วยนี่เก่าเก่าแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับเบิ่นเก่าเก่าน้ำ
ค่ะ เก่าเก่าน้ำแน่ค่ะ
ครับ คลิปหน้าเจอครับเลขแม่มะลิฉัดเด้อครับผม
ค่ะ
แม่มะลิฉัดครับ
เข้าดีบ่เถาะ
กับ เพิ่นให้มาสองงวดเนาะงวดแรกก็หลุดไปงวดที่สองกับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยครับผม
อืม โอ้
งวดสามนี่เพิ่นก็ฝันดีพร้อม ครับเพิ่นส่งมาในไลน์ว่าเพิ่น
ค่ะ
ฝันว่าได้จับปลา ครับมาใส่เอือกไว้ ปลาช่อนใหญ่เลยครับพี่น้องเนาะอาจจะเป็นโชคเป็นลาภอีกเด้อครับพี่น้องยังไงก็ติดเพิ่นไว้
อืม ค่ะ
ครับแม่มะลิฉัด
ปูเจค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยสิไปขอเลขไทยปูอยู่ค่ะ เลขบ่หลายคู่
ครับ
แต่ปูก็บอกว่าเลขอ่าลาวนี่เฮ็ดง่ายกว่าไทย
อืม
ค่ะ แต่ว่า คันถืกไทยโอ้คันถืกลาว อาทิตย์หนึ่งถืกสองงวด เพราะว่ามีสามครั้งเนาะเถาะ
อ่าเลขเล่าเนาะ ครับ
ข้อยสิบ่สนใจไทยเลย
<laughs> ถือว่าคุ้ม
แต่ว่า พี่น้องเพิ่นส่วนมากเพิ่นมักไทยเนาะ มีส่วนหน่อยแต่ว่าคันคันถูกดู เพิ่นก็สิกลับใจมาเป็นลาวเด้อบัดนี้
แมน
อืม
ถ้าว่าถือดูก็แย่กันได้เพราะว่ามีมีสาม <laughs> ครับ
มีสามมือพุ่นล่ะค่ะ ตามแต่ที่แฟนคลับน้ำเชียเพิ่นคอมเมนต์เนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาก็ติดไว้เด้อครับผมเปรียบเทียบเบื้องหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาลงให้คือเก่าครับพี่น้องตุกๆเซียน
ค่ะ ตามไปทะเบียนรถน้ำเชียอีกในเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อวานนี่ไปใส่ไม้เห็นบ่เฒ่า
ครับ
เนาะ
แมน
เมื่อวานนี่ไปใส่ไม้มาอีกค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดบ่ สนิทนะ
ครับแก้ไม่อีก
ค่ะ ไปแก้ใหม่บ่แน่อาจจะออกศูนย์เก้า ค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็หกเก้าครับเน้นตรงๆครับพี่น้องเนาะบนกันล่างได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บนกันล่าง
บนกันล่าง
แคปหน้าจอไว้ครับผม
ค่ะ
มองหันเป็นเข่าล่างได้ครับ พอจะเล่นสินก็ลงแล้วเนาะ
ค่ะ
ลงไปแล้วครับผมเมื่อวานนี้พอจะเล่นสินปล่อยต่องวดครับ พี่ประกายกับอาจารย์ผู้ก็ลงไปก้อนหน้านี้ได้อครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับพิจารณาเบิ่งเอาอาจารย์ผู้เพิ่นก็ เดินดีขึ้นกันครับผมบางทีเลข วิ่งบ่เข่าเพิ่นก็จับคู่เข่าครับผม
ค่ะ
ครับ อาจารย์ผู้ นี่ครับพอเสิร์ชครับพี่น้องเนาะพอเสิร์ช
อาจเป็นวันหวยออก
พอเสิร์ชนี่เพิ่นว่ามือแรง
โอ้มื้อแลง
มือแรงถ้าอัดแล้วก็จะน่าจะมือเช้าครับผมมื้อเช้า
ค่ะ
ครับเพราะว่าเพิ่นจะว่างยามมื้อแรงก็ขึ้นครับ
พอแสวงก็เดินดีอยู่เดะเฒ่า
พอแสวงเลขเด่นเพิ่นบ่หลุดจักเที่ยครับ
เลขประกบคู่คันว่ามาหน่อยๆคู่นี่เข้ารถพอแสวง
เขาเลยครับผม
คันใส่สุดเต็มนี่หลุดเนาะ
แมน
ค่ะ พอแสวงนี่ก็ ถือว่า
ครับ
เดินดีอยู่ค่ะท่านผู้ชม
แมนว่างานก็ถือศูนย์แปดน้ำเพิ่นอยู่ช่วงนั้นที่เพิ่นว่าศูนย์แปดนำเข้าไปเลยครับ
ศูนย์แปดนำเข้าไป
งวดว่าหันเสียดายครับพี่น้องเพิ่นให้สี่หกหนอกสี่ห้าครับ
อืม
เพิ่นว่าเลขมาสี่อยู่
ค่ะ เลขลาวหมองใดแม่นๆโทรบอกนำเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขไทยคือกันค่ะ ที่ไหนแม่นๆโทรมาบอกในเด้อค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด ค่ะท่านผู้ชม add ไลน์
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะ มึงได้แม่งแม่นแม่นแบ่งปันในเด้อค่ะท่านผู้ชมเอฟ
ครับ
ซี น้ำเชียเพิ่นก็อยากถือน้ำเชียก็อยากถือค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้เพิ่นนั่น add ไลน์มากก็หลายอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ขอขอบพระคุณเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ เอาท้ายคลิปนี้ นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่นายพี่โชคดีเล่าพัฒนาเด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับสองทุ่มครึ่งวันจันทร์กับผมยี่สิบพฤศจิกายนสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ